ธนาคารโลก หรือเรียกว่า ธนาคารระหว่างประเทศเพื่อการบูรณะและวิวัฒนาการ ก่อตั้งเมื่อปี 2487 เป็นองค์กรระหว่างประเทศที่จัดตั้งขึ้นมาหลังสงครามโลกครั้งที่สอง โดยประเทศมหาอำนาจในทวีปอเมริกาเหนือและทวีปยุโรป ซึ่งต้องการให้ธนาคารโลก เป็นทบวงการชำนาญพิเศษแห่งสหประชาชาติที่ให้ความช่วยเหลือประเทศกำลังพัฒนาในด้านการเงิน การให้คำปรึกษาทางวิชาการและเทคนิค รวมทั้งนำเสนอแนวโน้มและการประเมินเศรษฐกิจโลก ประกอบด้วย 5 องค์กรดังนี้ 1. ธนาคารระหว่างประเทศเพื่อการฟื้นฟูบูรณะและพัฒนา ทำงานร่วมกับรัฐบาลเพื่อให้ความช่วยเหลือด้านการพัฒนาแก่กลุ่มประเทศกำลังพัฒนา 2. สมาพันธ์การพัฒนาระหว่างประเทศ ทำงานร่วมกับรัฐบาลเพื่อให้ความช่วยเหลือด้านการพัฒนาแก่กลุ่มประเทศรายได้ต่ำ 3. บรรษัทการเงินระหว่างประเทศ ร่วมกับภาคเอกชนในโครงการพัฒนาขนาดใหญ่ 4. สถาบันประกันการลงทุนแบบพหุภาคี ทำหน้าที่รับประกันความเสี่ยงในการลงทุน โครงการเพื่อการพัฒนาที่มีความเสี่ยงสูง 5. ศูนย์กลางระหว่างประเทศเพื่อยุติข้อพิพาทในการลงทุน ประสานงานเพื่อการลงทุนในประเทศที่มีความขัดแย้งรุนแรงและสงครามกลางเมือง ทั้งนี้ธนาคารโลกได้เงินทุนมาจากการจำหน่ายพันธบัตรในตลาดการเงินสำคัญของโลก ค่าบำรุงจากประเทศสมาชิก และเงินค่าหุ้นของประเทศสมาชิก สำหรับบทบาทหน้าที่ของธนาคารโลกสรุปได้ดังนี้ 1. การให้กู้ยืม โดยจะเน้นไปที่โครงการช่วยเหลือส่งเสริมพัฒนาเศรษฐกิจและสังคม เพื่อยกระดับการครองชีพของประชาชนในประเทศนั้นๆ 2. การสนับสนุนการลงทุน โดยการกำหนดเงื่อนไขของเงินกู้ที่เป็นลักษณะผ่อนปรนให้กับประเทศสมาชิก 3. การค้ำประกันเงินกู้ ซึ่งจะช่วยให้ต้นทุนทางการเงินของประเทศสมาชิกมีต้นทุนที่ต่ำลง สมาชิกธนาคารโลกมีทั้งหมด 188 ประเทศ โดยประเทศไทยเข้าเป็นสมาชิกลำดับที่ 48 เมื่อวันที่ 3 พฤษภาคม 2492 โดยได้รับเงินกู้จากธนาคารโลกครั้งแรกเมื่อปี 2493 จำนวน 25 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อโครงการบูรณะรางรถไฟ โครงการปรับปรุงท่าเรือกรุงเทพ และโครงการพัฒนาระบบชลประทานของแม่น้ำเจ้าพระยา จากนั้นเมื่อปี 2545 เป็นต้นมา ความสัมพันธ์ไทยกับธนาคารโลกก้าวหน้ามาสู่ภาคการพัฒนา โดยมีการแลกเปลี่ยนความรู้ด้านการพัฒนา และการให้คำปรึกษาผ่านโครงการความร่วมมือเพื่อการพัฒนาประเทศ